มาถึงหมีแพนด้าแล้วค่ะพี่น้องนะ ลุงใหม่บอกว่า เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตพะนะ กำลังหยอกกันพี่น้องเดินตั้งหลายกิโล กำลังเล่นกันหยอกกัน แต่พันธุ์มันไม่ใช่แบบสีขาวเหมือนแบบ ที่ญี่ปุ่นนะคะที่เมืองจีน เห็นไหมคะ มันออกน้ำตาลดำ เห็นไหมคะอือหือ โอ้มันปีนขึ้นสูงนะเนี่ย เจอกลางป่าได้หนีไม่รอดนะคะ มันปีนเก่งมากเลยดูสิ ปีนสูงด้วย กลมโบเผยยูลูกโอ้โห เจอกลางป่ามึงวิ่งกันแทบตายแล้วมึง อีกข้างล่างก็เล่นข้างล่างอีกตัวนึงก็ปีนข้างบนค่ะ เก่ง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 นะ จะไปดูคิงคองเนาะ เพื่อนลุงไหม
Want dan kunnen echt de hele namiddag naar kijken, hè.
You friend ไหม สิ
Kijk, ze zijn...
คู่แฝดกัน ผัวเมียกันนะ ดูมันปีนเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้โหดูมัน fighting โอ้โอ้โอ้ โอ้มวยปั้มมวยปั้ม เอ้ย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 ลงลงลง หยอกกัน หยอกกันค่ะ ลงไหม คนก็มาดูตามหาว่าจะเจอพี่น้อง อุ้ย
Broer en zus, of broer en broer. Ou divers qui parlent.
สีใดไม่ใช่สีขาวนะคะพี่น้องถ้าสีขาวจะสวย เอาไปสีน้ำตาล
Il joue, hein, il joue, hein, vraiment. Il joue, il joue, hein. On s'est regardé comme ça des heures.
มาดูมันใกล้ๆนี่อ๋อดูสิดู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  ปั้มกันพี่น้อง เฮ็ดยังกันนะสูเฮ็ดยังกันสู ปองดองกันให้เด้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะยางคุณเงี้ยเงี้ยเงี้ยเอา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 หล่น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  โอ้ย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  โอ้ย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  อ่าเขาทำไว้แบบคล้ายๆว่าให้มันเรียนรู้นะคะเพราะว่า อ่าบันไดอ่ะมันมีหมุนได้นะคะ เขาจะได้เรียนรู้ออกกำลังกายนะคะนี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมอ้าว โอ้โห จิปปี้ อีกเป็นขบวนนะ <laughs> อีซีฮ่า อ่ะอ่ะกุมบกุมบอีซีกุมบมาแม่มึงแน่จริงมาแม่มาสันเนาะมวยปั๊มตึงเห็นบ่ค่ะโอ้โหสายโยนหัวโอ้ มึงเสร็จแน่เลยมึงเห็นไหมเห็นไหมมากัดก้นกัดก้นกัดหัว มึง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 ทำอะไรกูมั่งวะเฮ้ยเฉียดมึงอ่ะมาเลยอ่ะต่อยขวา อ๋อ ไทย boxing นะเว้ยชิดก็มาอบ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 นั่น อ่ามึงมึงมึงเก่งแล้วมึงเก่งแล้วมาลินี่แน่นี่แน่ come on come on come on อุ๊บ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  อืมเฮ้ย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 ปะซุปปะซุปปะซุป เฮ้ยลงน้ำนะมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> รู้ภาษาด้วยนะ เอาไปแล้วไปแล้วแล้วโอ้ก็โบ๊ะอุ๊บปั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 ๊บมึงแน่จริงมึงตามกูขึ้นมาแน่ยังตามกูขึ้นมามาเลยมาเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ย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 เฮ้ยมึงลอกกูดูสิ มา มาสายขวาพี่น้องเอาตั้งหลักใหม่ มึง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 ไอ้กูภาคมวยฝรั่งมองข้างกูหัวเราะกันอยู่นี่ <laughs> ไม่รู้มึงเข้าใจไม่เข้าใจนะคะอบมาโอ้โห เสียหลักเสียหลักขึ้นมาไหมมึงดึงเข้ามาเลยซ้ายมึงเออมาเลย มึงแน่จริงมึงขึ้นมามึงขึ้นมา Links rechts kom op Kom op kom op โอ้โหมันมันมันเสมอกันเสมอกัน อ่ะตามแม่เข้าใจแม่เหรอเออนะรู้จักแม่นะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ bye bye ก่อน bye bye slow bye bye โอ้เห็นไหมตามมาตามเสียงเลยค่ะโอ้แบบเหมือนเขารู้จักความอ่ะ <laughs> คนอื่นไม่ตามนะแต่มันแน่เออ ชอบใจว่าแม่ภาคนั่นนะโอ้โห มันเลยมึงเอ้ยมึงมาแล้วมามึงเห็นมั้ยนี่ ไทย boxing นะมึงอู้ยออู้ยอโชว์โชว์โชว์ แหม ได้ใจได้ใจแพนด้าได้ใจมาเลยลูกมาเลยมาเลยมาเลยโอ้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 ยมีคนดูเลยได้ใจนะมึงกัดเลยกัดเลยกัดหูกัดหู ปล่อยกูสิปล่อยกูสิโอ้โหหมามึงจะไม่ได้โอ้ยโอ้ยกำลังโชว์คุณแม่ครับกำลังโชว์คุณแม่นะครับ เอออะไรมัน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 โอ้ไปแล้วนะลูกนะ bye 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 อุ้ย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 โชว์อ่า bye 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 bye.